สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสกุชชี่ homemade ที่ขายกันนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ขอแจ้งไว้ก่อนนะคะ พวกนี้นะ เราทำตั้งนานแล้วนะคะทำตั้งแต่เราแบบยังรู้จักสกุชชี่ไม่พอนะคะ ยังไม่สะสมสกุชชี่เยอะขนาดนี้ แล้วก็ยังไม่มีสกุชชี่ของแท้อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็อันนี้ทำนานแล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ จะนุ่มๆนะคะ มันจะไม่สโลทุกชิ้นเลยนะคะ ก็ชิ้นละ5บาทนะคะ ชิ้นละ5บาทนะ เอ้ย บีบไปแล้วหรือเปล่า มีความจำสั้นนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะกระตุกหรือเปล่านะ ถ้ากระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้กล้องเป็นอะไรนะคะ มันห่วยมากๆนะคะ ชิ้นละ5บาทนะคะ ชิ้นละ5บาทนะคะ ชิ้นละ5บาทนะคะ5บาทนะ ใครสนใจชิ้นไหนให้แคปภาพส่งรูปมาทางไลน์นะคะ5บาทนะคะ อันนี้มันจะสโลว์นิดหน่อยนะคะ5บาทนะคะ5บาทนะคะ5บาทนะ5บาทนะคะ ก็แบบ มันค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ5บาทนะ อันนี้ หน้ามันหายไปไหน ชึบชึบ อ๋อ หน้าอยู่นี่นะคะ นุ่มๆ อันนี้ไม่รู้อะไรนะคะ5บาท5บาทนะคะ5บาท บางชิ้นถ้าหยิบซ้ำก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคน5บาทนะคะ5บาท ID Line จะให้ตรงชื่อคลิปนะคะ ถ้าของหมดแล้วนะคะ เราจะ เราจะลบ ID Line ตรงชื่อคลิปนะคะ 5 บาทนะ 5 บาท 5 บาทนะคะ มีชิ้นไหนที่ยังไม่รีวิวบ้าง เออรีวิวแล้ว <laughs> ลืมหนักมาก อันนี้รีวิวยัง 5 บาทนะคะ 5 บาทนะคะ ก็ถ้ารีวิวซ้ำๆก็ต้องขออภัยนะคะ ชิ้นนี้ 10 บาทนะคะ มีแท็กนะ แพ็กเกจเป็น Hello Kitty นะคะ ไปไหนแล้วล่ะ อันนี้ 10 บาทนะคะ มีแท็กให้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปอันนี้ 10 บาทนะคะ อันนี้เป็นแพ็คนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้ากล้องกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่รู้คลิปนี้กล้องกระตุกหรือเปล่า ก็มีประมาณนี้นะคะทั้งหมดนะคะ ใครสนใจชิ้นไหนก็แคปภาพส่งมาในไลน์ได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ลืมแจ้งอีกอย่างนะคะ ถ้าเราขายของหมดเมื่อไหร่นะคะ เราจะจัดกิจกรรมนะคะ